มาลองชิม
เอาทุเรียนใส่กลางไอติมให้ผมหน่อย เฮ้ยไอติมใส่กลางทุเรียน ตัวกินอย่างเงี้ยเขาเสียวแทนเลยอะ ตัวเขาเสียวว่าโอ้ย โอ้ยเดี๋ยวฟัน
ตัว นี่ซื้อทุเรียนบ้าเลยมาลูกมันเริ่มเลย
เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วก็วันนี้พี่ยิ้มอยากกินไอติมทุเรียนตอนนี้โซเชียลกำลังดังเลยครับทุกคนไอติมทุเรียนเอาทุเรียนเป็นภู
ทำอะไร กำลังดังมากเลย อ่ะ
ผ่ากลาง ไอติมใส่แจ๊ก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 
ใส่ข้าวเหนียวก่อนไม่ใช่เหรอ
ใส่ข้าวเหนียวด้วยวันนี้พี่ยิ้มก็เลยซื้อทุเรียน
อ่ะ
มารอรถไอติม
แล้ว
แล้วเดี๋ยวจะเอาทุเรียนไปซื้อไอติมเขา
อ๋อจะกินแบบขาวว่างั้น่
ใช ไอติมอ่ะ ไม่เกิน50 บาท
อ่ะ
ทุเรียนกูเนี่ย
เท่าไหร่
1,500
โอ้ ซื้อไม่ได้ปรึกษาเลย
ซื้อไม่ได้ปรึกษาเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI channel
อ่ะอันนี้ตัวกินไปเขาให้ เป็นไง บอกมาแล้ว
อุ้ย โอ้
โคตรพ่อโคตรแม่ทุเรียน
น่ากินเลยอ่ะเดี๋ยวเราให้คนในบ้านลองกินกัน
ใช่
แน่นอนว่าไม่เคยกินเดี๋ยวกิน
แน่นอนว่ามันต้องเป็นทักวัตกรรมใหม่อะไรทวัตกรรม
อะไรนวัตกรรมอะไรเขากินกันทั่วโลกโซเชียลนี่เขากินกันให้บานเบอร์ไอติมข้าวเหนียวทุเรียน
ไอเต็มทุเรียน เออ
ไอติมทุเรียน
ใช่
ลองกินกัน เฮ้ย
คือแต่ก่อนอ่ะ
ไม่ธรรมดา
อยู่จันนะฮะ
จันทบุรี
จันไรนะฮะ
โอ้โห
ฝีมือเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ย
อันนี้ทุเรียนที่ไหนอะ จันเหรอ
จันมั้ง
อยากจะรู้จังว่าเปลือกมันสักขนาดไหนเฮ้ยตัวตัดแหว่งหมดเลย
หุบปากระยำของคุณเดี๋ยวนี้นะ
นิดเดียว
โหเขาจะได้เป็นลูกสวยๆสักหน่อย
ยังไงได้
โหเปลือกโคตรหนาเลยอ่ะ
เปลือกหนามาก
เหมือนทุเรียนทางชุมพรเลย
ทุเรียนใต้เลย
เปลือกหนาจัดเลยตัวโดนลอกแล้ว
อีกแล้วเหรอ โดนอีกแล้วเหรอเรา
แล้วเนี่ยแม่งลูก1,500แม่งไม่มีภูเลยยิ้ม
ไอสัตว์
เนี่ยไม่มีเนื้อเลย
โอ้
จริงไม่มีเนื้อจริงนะ
แม่งถึงว่าผัด
ไอ้ทุเรียน
จริงเหรอ
ไอสัตว์เลยช่างเปลือกมาแล้วกูเนี่ย
ไปโดนเขาลอกอีกแล้ว
แม่ค้าเล่นมึงแล้วยิ้ม
อย่างเหี้ยเลย
เนี่ยไอ้เหี้ย
แหมแล้วเสือกให้เขาไม่ปอกอันนี้เลยนะ
เอาล่ะไม่ปอกกันใหญ่เลย
เนี่ยแล้ว
ถึงว่าแม่ค้าบอกไม่ได้ปอกใช่ไหมคะโหยิ้มแป้นเลย
ไม่มีเนื้อจริงนะเนี่ยไม่ได้แกล้งว่าเนี่ยไม่มีจริงนะเนี่ย ไม่มีหรอก
เราอยากรู้นะคะว่าอันเล็กนี้นะคะ
ผ่าตัดลงไปอ่ะตัดลงไปลึกๆดูดิ
มันจะมีเนื้อหรือเปล่า
ดูดิ
เฮ้ยมีแต่น้อย
มีไหมมีไหมมีภูไหม น้อยไหม
สันหลัง
แล้วก็ผ่าหลัง
ไอสัตว์
โอ้โห
ตอนนี้ครับเราผ่ารอรถไอติมนะทุกคนนี่เขาเรียกสันตะเข้
ตัวเลือกอะไรของตัวมาเนี่ย
กูไม่เป็น
ทุเรียนลูกใหญ่
ถ้ากูเป็นกูก็ไปขายทุเรียนแล้วแหละ ดู
1 2 3
โอ้ยเนื้อเพียบเลยเยอะ
โอ้โห
ว่าแล้ว บอกแล้ว
โอ้ ยาฮู1,600ยาฮู
ไปโดนเขาลอกอีกซ้ำ
ทุเรียน1,600ยาฮู พ่ออยู่ไหนวะ
โดนแล้ว
พ่อ
เฮ้ยซื้อทุเรียนมาโลละ160
มันต้องเงี้ยแน่นอนอยู่แล้วโล160
ป้า เป็นไง
ลูกนี้500
อึ้งสิ อึ้งสิ
ก็มึงไปเอาไอ้ฟูเล็กมาป่ะ
นี่
ฮะ
ทุเรียนภูใหญ่ๆแบบนี้ เนื้อนี่ต้องแน่นๆเลยมึง
มันไม่แน่นอยู่แล้วอะ
ไอ้สัตว์
นี่ดูเม็ดมันนะ
แล้วอันอื่นน่ะ
อะ
อันอื่นน่ะ
ก็เหมือนอันนี้แหละไอ้เหี้ย
แบบมึงดวงดีมึงได้เนื้อฟูเลยเนื้อฟูเข้าไปในเปลือก
จำไว้นะ
จำไว้นะบันเจิดเด้อ
มันเจิดแล้ววันนี้
9.7โล
มันเจิดเอาตังค์ไปเลี้ยงแม่ค้าไปแล้ว1,600
ได้เนื้อนี่ไม่เกินโลเลยโอ้ยกูนปุยมุย อุ้ยเกินปุยมุย รอรสไอติม
A few inches later.
ไอ้ไอติมมาแล้ว
ไอติมมาแล้วไอติมมาแล้วเร็วเร็วเรียก
ไอติมมาแล้ว
ระวังรถ
เลี้ยวเลยเลี้ยวเลย
มาทางนี้เลยค่ะไอติ
เลี้ยวเลยเอาละครับในเมื่อรถทุเรียนมาแล้วรถไอติม
ม มาลองชิม
เอาทุเรียนใส่กลางไอติมให้ผมหน่อย เฮ้ยไอติมใส่กลางทุเรียนเอาลูกไหนดี
พ่อค้าเคยดูไหมในโซเชียลอ่ะ ที่เขาเอาข้าวเหนียวนะใส่ลงไปนี่เลยนี่เดี๋ยวพี่ยิ้มเขาจะ
นี่ใช่ป่ะใช่ป่ะ
โอ้แต่เม็ดไม่มีเลยนะ ว่าไป
ว่าไป
เม็ดเล็กมาก
นี่นี่
อ๋อ ใส่ในนั้นเหรอ
เก้า
มันไม่ใช่ขนมปังนะเว้ย
ใช่เขาทำกันอย่างนี้ทุกคนดูนะครับ เอาละอุ๊ยอุ๊ยเหี้ยจะตกไอ้สัตว์1,500
โอ้
นี่ครับ
ตัวบี้ข้าวเหนียว
นี่ครับนี่ครับ
จริงของ
นี่วันนี้รอพ่อค้าทั้งวันเลยนะเนี่ย นี่
พ่อค้าเพิ่งจะปั่นไอติมเสร็จ
ดูดีว่ะดูดี
เฮ้ยโอ้ my god
โอ้โหเต็มเต็มไปเลยพ่อค้าเต็มเต็มไปเลยโอ้โหตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอ้โห
ว้าว โอ้
พอ เอานมใส่หน่อยนึงถั่วใส่หน่อยนึง
ต้องใส่นมเยอะ
นี่ทุกคน แล้วก็ถั่วค่ะถั่วแปบโรยลงไปค่ะ
โอ้โห
มันน่ากินไม่เบาเลยนะ
เฮ้ยมันน่ากินนะฮะนี่
โอ้เหมือนเลยอ่ะ
โอ้เหมือนไหมเหมือนไหม
เหมือนนี่
โอ้โห
ใครมาดูตอนดึกนี่ตาย
และนี่ครับก็คือทุเรียนห่อไอติม
เนี่ย
โอ้เป็นไงเป็นไง1,500กู1,500กูกินเลยดีกว่ากินยังไงอะ
เอาแล้วอันนี้
กินนะ
ใส่เลยแม่
กินนะ มานะ
เอา เป็นไง
ไอ้เหี้ยหวานแสบคอเลย
เด็ดไหม
นะชิม
ฮะ โห มึงเลียแล้วดิ เดี๋ยวก่อนเอาตรงทุเรียนด้วย
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะตัวชิม
ที่รอคอย
นี่คือที่รอคอยเลยนะครับ โอ้โห เป็นไงตัว
เด็ดจังเลย
เป็นไง
อร่อยเลิศค่ะ
ตัว ดูอันนี้ดิ
โอ้โหน่ากินนะ โอ้โหสุดยอด
อันนี้น่ากินกว่า กัดจะเละเทะหมด
ตักอีกตักอีกตักอีก
อ่ะเดี๋ยวตักให้หมดเลย
ตักอีกตักอีก
เนาะ และนี่นะคะ
นี่ใส่เลยอันนี้คือบิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้ม
ภูที่เป็นหน้าเป็นตานะคะนี่เราใส่ข้าวเหนียวลงไปก่อนค่ะ
ใช่ นี่เอาข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียวดันให้มันปูดให้มันปูด
โอ้นี่นะ แต่มันน่ากินจริงๆว่ะทุกคนนี่เห็นไหม
ดูดิดูดิ
โอ้โห
เอาละพ่อค้าโอ้โห
ยอดอ่ะ
วันนี้ถ้าพ่อค้าไม่มานี่คลิปผมจบไม่ได้นะเนี่ย โอ้ยโอ้โห
จะหมดถังแล้วมั้งเนี่ย
โอ้โห โอ้โห
นั่นแหละ
โอ้โห
นี่มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
เต็มยศเลยพ่อค้าจัดหนักมา
ลูกนี้นี่คืออิ่มกันทั้งบ้านนะบอกเลยโอเค
เอาละขอบคุณครับ
มา ขอบคุณค่ะมายืนโชว์ตรงนี้นิดนึง
มา นี่ ชุดใหญ่ครับทุกคนครับ
เป็นไงกู
อร่อย
เอาช้อนไหนครับพ่อค้า
อร่อยไหม
อืม
มันแบบมันละมุนไปหมดเลยเนาะ
อืม ใช่
หวานละมุนหอมอร่อย
เหมือนกินไอติมทุเรียนแต่เป็นทุเรียนแท้
อร่อยเนาะ
อือหือ
นี่กู confirm แล้วค่ะ อ่ะสักคำสักคำ
ครับผม จะกิน
มันต้อง
เอาเลยผมให้หมดเลย
จะกิน โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ให้หมดเลย
เรากัดเลยพี่น้อย
มันต้อง อย่างนี้ ต้องหยิบแล้วกัด
จะกินทุเรียนหรือจะกินไอติมดีเนี่ย
อ่ะลองหน่อยลองหน่อยลองหน่อย
ลองดูที่ 1,500 ผมเนี่ยสุภาพสุภาพเอ้ย ยอดสุดยอด
อร่อยไหมพี่น้อยอร่อยนะ
อร่อยอร่อย
มันแบบว่าปกติจะเจอแต่ทุเรียนอยู่ข้างในนี่ครับเปลือกนอก
อร่อย
อย่างกับเขาเรียกอะไรนะเหมือนกับขนมปังอะแทนขนมปังอะพ่อค้าชิมไหม
พ่อค้าชิมเนี่ยแกว่าทานเนี่ย
นี่อันที่เป็นเล็กๆไอที่เป็นท็อปปิ้งของตัว
นี่ไงท็อปปิ้งพ่อค้าอันนี้ยังไม่มีใครกิน ชิมเลย
ให้พ่อค้าเอาไอติม
ไอติมโปะ
ใส่ลงไปแล้ว ลองดิว่ามันอร่อยเพิ่มขึ้นไหม
เดี๋ยวได้ถ่าย
แม่ง work มากเลยนะตัวนะ
นี่นะคะ น่ารักอ่ะ
ทำเองกินเองนักเลงพออีกแล้ว
เป็นไงพ่อค้า
อร่อยครับ
อร่อยไหม
ครับ
สุดยอดสุดยอด
นัวเลยเนาะ
เดี๋ยวเราจะลาไปด้วยคำนี้ครับทุกคนโอ้โห ตัวกินอย่างนี้เขาเสียวแทนเลยอะ ตัวเขาเสียวว่าโอ้ย โอ้ยเดี๋ยวฟัน
อื
เป็นไง โอ้โห
ฟินอ่ะ
สุดๆไปเลยเข้มไปเลยถ้าเอาอยู่ สุดๆไปเลย
ฟินไหมโอ้โห
ปกติอ่ะ
เนี่ยเท่าไหร่
1,600
2,000มั้งมือเนี่ย
Number one
ต้องบอกอย่างนี้ว่าปกติอ่ะเรากินทุเรียนอ่ะ
ใช่
มันก็ฟินอยู่แล้วแล้วมันผสมกับความเย็นของไอติมเข้าไปอีกอ่ะมันยิ่งแบบ
ใช่
ไอ้กูว่า
ใช่
ที่ทุเรียนนิ่มๆอร่อยกว่า
ต้องทุเรียนนิ่มต้องทุเรียนนิ่ม
นี่
ต้องทุเรียนนิ่มเอาลองทุเรียนนิ่ม
ข้างในมันก็นิ่ม
ข้างในก็นิ่ม
กว่านี่แบบนิ่มแบบนี่เลย
เหมือนทุเรียน
อร่อย
เอาง่ายๆคือเกือบเละอ่ะกำลังดี
ใช่เนี่ย
ทำข้าวเหนียวทุเรียนอ่ะเนี่ย
โอ้โหเนี่ยโคตรเด็ดเลยกินไอติม
โอ้
อร่อยอ่ะ
มันหวานกว่ากัน
มันหวานโอ้ยพอแล้ว คนเขาจะตายหมดแล้วแถวทางว่านอ่ะ โอ้ยไม่ไหวเห็นแล้วอดใจไม่ไหวไป EP นี้ครับลากันไปเพียงเท่านี้บอกเลยว่าการซื้อทุเรียนก็ต้องดูให้ดีหน่อยนะกัน
ไอสัตว์เลยช่างเปลือกแล้วกูเนี่ย
เฮียแล้วก็เอาไปทำตามมาได้ครับตอนนี้กำลัง fever มากๆเลยกับทุเรียนที่แบบว่าเอามาผ่ากลางแล้วก็ใส่เต็มลงไปนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับจะเอาอะไรที่เป็นไวรัลมาทำให้ทุกคนได้ดูเป็นกระแสเป็นให้ทุกคนได้ดูเจอกันใหม่ EP หน้าครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ครับทุกคนบ๊ายบายแซ่บยังแซ่บยังแซ่บยัง
อยากเตะปากมันก็เตะไม่ได้
บอกเลยว่าแซ่บมากๆแต่ว่าแพงมากเหมือนกันนะมื้อนี้สัตว์พันกว่าไม่ไหวเนี่ย